บ่ายโมงจัดของแล้ว
สำนักงานเจ้าท่าเจ้าท่า ปริปริ
มาครับขออนุญาตนะครับ เลขาธิการ ขออภัยนะครับ
啊，就是说我们一次性服务站，
เป็นหน่วยงานเออเป็นสถานที่ที่มีหน่วยงานเกี่ยวข้องกับการนำ
那个出入呃进出口啊行业的
เจ้าท่า
呃，港务部ที่在，我不知道那是从中国五是多少。
เราท่าเทียบเรืออยู่ทั้งหมดสี่ท่า
呃，我们一共有有那个四个港口。
ดิ่งสำหรับขนถ่ายสินค้าขนาดใหญ่แล้วก็ตู้สินค้า
这个大型的这边就是大型的集装箱等等的那个货物。
ส่วนตรงนี้จะเป็นท่าเทียบเรือแนวราบท่าเทียบเรือของกับผมขนถ่ายน้ำมันสินค้าน้ำประเภทน้ำมันครับโทษที
啊，对，这这边就是那些那个石油的等等。
โดยถูกควบคุมและตรวจสอบโดยศุลกากรทั้งหมด
啊，我们所有的那个进出口的由那个中呃泰国海关的海务部就来控来顺的这边就是走进口的。这个小小的，
อันนี้เป็นแม่น้ำกก
啊，就是
ดีค่ะ สวัสดีค่ะขอ
欢迎各位，
ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คณะเขตปกครองตนเอง ชนชาติไตสิบสองปันนา
欢迎西双版纳傣族自治州州长及团队们。
ในลำดับแรกนะคะดิฉันอยากขอต้อนรับเข้าสู่ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนค่ะ
啊，首先我们先到那个新设的这个商务码头。
มาเยี่ยมชมนะครับที่ท่าเรือเชียงแสนแล้วก็ต้อนรับของคณะนะครับทุกท่านครับ
再次就是欢迎西双版。
ในวันนี้เราก็คงไม่ได้เป็นทางการเป็นกันเองครับ
我们。
ครับแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่ง หลังโควิดเองเนี่ยนะครับเราคงต้องเร่งนะครับอันนี้คงอันนี้คง
还是的，吉祥这个。
ด้วย
啊，要它这个，对对，要
สูงเท่าไหร่
ต่ำสูงเท่าไหร่คะ
เออ
สามารถเดินเรือได้นะ
สามเมตรเนี่ย นะครับและแอ่งจอดเรือของเราเนี่ยจะขุดต่ำลงไปกว่าระดับน้ำอยู่ที่แปดร้อยตัน
这是最大的容量，就是八百吨的，
哦，他们他们
就是到那个关北。
就是运输到关内那边
所以现在的船，现在
啊。
สิบสองปันนามาได้เนี่ยจะไกลมามาได้ไกลที่สุดก็คือที่นี่เท่านั้น
啊啊，从版纳运货过来，只是最远的还是在这里的，停在这里。
ณเวลานี้นะครับเราทำงานอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือยังเป็นแบบเดิมก็คือใช้แรงบรรทุกอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยตัน
三百五十到四百吨左右，
เดิมทีเนี่ยข้างหน้าด้านซ้ายมือตรงนู้นนะคือแม่น้ำโขงแล้วแล้วก็มาเข้าข้างหน้า
哦，还是要停了是吧？
เก่าอ่าอ่า 然后从那边进来啊啊
แล้วแล้วแล้วก็เข้ามาตรงเรือไม้นะครับ
啊啊啊。
ก็อาจจะมีปัญหาบ้างตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่เราเราเจอปัญหาก็คือตะกอนดินที่มันมา
开的人就是在这里卸货运货的。
这里卸货啊，然后进去里面，在那里散货嘛。
คนถ่ายสินค้าที่
อันนี้คือ
ที่ฝั่งนู้นนะครับ
อันนี้
เขาเขาดูท่าเรือเชียงแสนแล้วเขาก็รู้สึกว่า
เมืองไทย
ท่าเรือกวนเหล่ยต้องต้องพัฒนา
มีแผนที่จะพัฒนา
เพิ่มค่าเทียบเรือถึงค่าถึงหก
然然后能力提到一千。
ถึงหกท่านะครับ
ครับวันนี้นะครับทาง ท่านผู้ว่านะครับ เขตสิบสองปันนา ประเทศจีนนะครับก็ได้มาเยี่ยมนะครับกิจการท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนนะครับเพื่อที่จะดูเรื่องกรอบความร่วมมือระหว่างกันในส่วนของท่าเรือกวนเล่ยกับท่าเรือเชียงพาณิชย์เชียงแสนซึ่งเราเคยลงนาม เอ็ม โอ ยู ไปก่อนหน้านั้นนะครับแต่จบเมื่อปีหกสามภายหลังโควิดเองนะครับก็ในส่วนของท่าเรือกวนเล่ยเองก็ได้ปิดก็เพิ่งเปิดนะครับในช่วงปลายปีปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาดูเรื่องของนะครับกรอบ การร่วมมือระหว่างกันระหว่างท่าเรือกวนเล่ยกับท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนครับ การพัฒนาความสัมพันธ์กับขั้นคณะท่านผู้ว่าเขตสิบสองปันนานะครับก็เพื่อที่จะเพิ่ม มูลค่าเรื่องสินค้าจากเดิมนะครับที่มีเพียงขนส่งสินค้าอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ตันนะครับเราเชื่อว่าในปีนี้เองการขนส่งสินค้าเนี่ยจะเพิ่มนะครับไปอยู่ระดับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตันนะครับเนื่องจากท่าเรือกวนเล่ยเองก็เพิ่งเปิดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับและในครั้งนี้เองสิ่งที่เราจะเพิ่มก็คือการเพิ่มความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าจำนวนตันที่เพิ่มขึ้น สองก็คือการเพิ่มนะครับในการที่จะ การขนส่งตู้สินค้าที่เป็นลักษณะตู้นะครับ เนื่องจากหลังโควิดเองยังไม่ได้มีการขนในลักษณะตู้ดังกล่าว ประกอบกับในการที่จะเพิ่มนะครับจำนวนประเภทสินค้า โดยเฉพาะผลไม้สดที่เราจะส่งออกไปประเทศจีน ตลอดจนนะครับสินค้าพวกแช่แข็งอย่างสัตว์ปีกแช่แข็งไก่แช่แข็งเป็นต้น การพัฒนาความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็จะทำให้กรอบความร่วมมือต่างๆ ที่จะทำงานด้วยกันนะครับมีศักยภาพนะครับมีความสามารถและสนับสนุนนะครับการส่งออกให้กับประเทศไทยนะครับให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ในปัจจุบันนะครับจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีการขนส่งสินค้าค้าขายกับทางจีนทางตอนใต้เนี่ยมีเส้นทางการขนส่งสินค้าทั้งหมดอยู่ สาม เส้นทางนะครับแบ่งเป็นทางบก สอง เส้นทาง ก็คือ อาร์ สาม เอ ตัดผ่านประเทศลาวมาสิ้นสุดที่อำเภอเชียงของนะครับกับเส้นทาง อาร์ สาม บี ตัดผ่านประเทศพม่ามาสิ้นสุดที่ ท่าขี้เหล็กตรงข้ามอำเภอแม่สายนะครับแต่ในส่วนของเส้นทางการขนส่งทางน้ำเนี่ยทางท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนเนี่ยอำเภอเชียงแสนมีความได้เปรียบกับเส้นทางการขนส่งทางบกก็คือมันเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดในการที่จะขนส่งสินค้าไปยังเมืองจีนที่ สิบสอง ปันนานะครับระยะทางจากอำเภอเชียงแสนไปยัง สิบสอง ปันนาเนี่ย ในเส้นทางแม่น้ำโขงเนี่ย มีระยะทางเพียงแค่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้กว่าทางถนน อาร์ สาม เอ นะครับซึ่งมีระยะทางที่ไกลกว่า สี่ร้อย กว่ากิโลนะครับซึ่งตรงนี้เป็นความได้เปรียบของ การขนส่งสินค้าทางน้ำ ผ่านอำเภอเชียงแสนนะครับ แน่นอนครับในเรื่องของการขนส่งสินค้าเนี่ยการขนส่งสินค้าทางน้ำเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับการขนส่งส่งสินค้าทางบกเนี่ย การขนส่งสินค้าทางน้ำเนี่ยจะต่ำกว่าประมาณ ห้า เท่านะครับแต่ในความได้เปรียบในเรื่องของความ ต้นทุนที่มันต่ำกว่าเนี่ยแต่เราก็ยัง ต้องใช้ระยะเวลานาน กว่านะครับในเรื่องของการขนสินค้าทางบกนะครับเพราะตรงนั้นเนี่ย ทางผู้ประกอบการก็จะไปพิจารณาว่าสินค้าชนิดไหนที่เหมาะกับการขนส่งสินค้าทางบกยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของผักผลไม้สดที่ต้องการความรวดเร็วในการขนส่งสินค้าแต่เรื่องของการขนส่งสินค้าทางน้ำที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าอาจจะเป็นสินค้าที่มีขนาดใหญ่อาจจะขนเป็นสินค้าที่มีเวลาขนทีละเยอะๆเช่นข้าวสารน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้จะเหมาะกับในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางน้ำครับ